ทานารินะครับก็ผมรู้สึกว่าชุดมันเยอะไปแบบว่าเยอะแบบสีมันดูเยอะไปหมดนะครับ
มึงจะได้เถียงกับกูแล้ววันนี้
แต่ถ้าดีไซน์โดยรวมผมให้8คะแนนละกัน
เศร้าจังนี่ว่าจะคอสไทนารีอยู่เลยนะเนี่ยทำร้ายกันจังเลย โคเล่นะครับโคเล่เป็นไงบ้างครับน้องโคเล่อันนี้ผมเคยก็พูดก่อนนะกูไม่ได้ชอบโคเล่ประมาณนึง
ผมให้7คะแนนละกันผมรู้สึกว่าดีไซน์ character ยังเฉยๆไปสำหรับผมนะช่วงนั้นแบบธาตุไม้มันกำลังมาด้วยครับ
ผมรู้สึกว่าเฉยๆอะสำหรับผมไม่ได้ขนาดนั้นมึงโดนทัวร์ลงแน่ ความน่ารักให้อยู่ที่ประมาณ6กวนตีนให้12
โดน เหมือนกันครับตัวมันอะ character design มันเฉยๆนะแต่ในด้านของนิสัยในเนื้อเรื่องอะคือแม่งผมให้20เลยอะ
ความกวนส้นตีนและความฉลาดรู้ความหาเงินเก่งเนี่ยผมให้25
ถ้าเอาดีๆก็คือผมให้สัก7ครับ
ข้อหนุ่มมุกแป๊กอะ ผมให้ที่7ครับเป็นตัวละครที่ก็โชตะนะแต่ว่าไม่ได้ไฮป์ขนาดนั้น
ส่วนตัวผมก็คิดเหมือนคุณชายเกียร์ครับก็ไม่ใช่แนวผมละกัน
ประมาณนั้น
ผมให้7คะแนนครับ
ไม่ได้บอกว่าแย่นะแต่แค่อาจจะไม่ใช่ไทยกัน แคนแดนซ์ก็เป็น4ดาวที่เอามาเล่นได้ดีมากเลยนะช่วงหนึ่งนะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่า concern ที่ตาคนละสีอันนี้ส่วนตัวนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นความน่าสนใจนะแต่ผมรู้สึกว่าถ้ามันเป็นสีฟ้าหรือสีเหลืองทั้งคู่ผมอาจจะชอบกว่านี้นะครับแต่ว่าเรื่องชุดอ่ะมันเป็นสไตล์แบบว่าผมว่าชุดดูดีเป็นน้อยชิ้นที่ใส่แล้วดูพรีเมียมนะครับ
ทะเลทราย ตัวนี้ผมดีไซน์ผมเฉยๆครับผมรู้สึกว่าสีมันผมไม่ค่อยชอบอ่ะผมให้ประมาณ6ครับ
คุณเหยียดนะคุณโดนอันเนี้ย
ไม่หมายถึงว่า สีกับชุดมันกลืนกันไงครับ
อ๋อ เข้าใจ ไม่ต้องตัดกันนะต้นฉากมันจะกูโดนโพลง คนนี้คือนางเอกในใจอันดับหนึ่งเลยแหละที่แบบอันดับหนึ่งอะแต่ไม่ใช่อันดับหนึ่งอะอันดับหนึ่งใน
คลิป
top 5 อะนีลูเนี่ยคือในหลายๆคนจะมี type มีอะไรแต่ถ้าเกิดเอาทุกคนยอมรับร่วมกันว่าใครสวยอะไรเงี้ยนีลูคือคำว่าสวยอย่างแท้จริงสำหรับผมผมให้10
ผมว่าให้10ครับเป็นนางเอกซูเมรุเลย
มันไม่ใช่น่ารักมันไม่ใช่อะไรแต่มันคือความสวยงดงามอย่างแท้จริงอะนีลูอะหัวไชเท้าครับ
ก็ถ้าส่วนตัวผมนะผมยังไม่ให้เต็มนะครับผมให้9คะแนนนะครับแต่ถามว่าน่ารักไหมน่ารักใช่
ผมชอบที่ตาเขาเนาะ ผมให้8
ผมให้9ครับ
เลล่าต้องบอกว่าเป็นตัวสีดาวที่ใช้คำว่าสวยได้ละสำหรับผมนะแต่ว่าด้วยความที่น้องน่าง่วงอะเนาะแต่ถามว่าสวยเป็นคนที่สวยไหมสวยครับ
ตอนนี้ผมให้7ละกันผมยังเฉยๆอยู่ครับก็เป็นสาวธาตุน้ำแข็งที่ผมชอบนะแต่ก็
ดูแล้วคิดถึงคนเก่าเลยอันเนี้ย มีอะไรพูดไหม พูดมา
อืมผมมาหาข้อตี
หามา
<laughs> ผมให้9คะแนนละกันผม
เฮ้ย
คือมันก็เท่นะครับไม่รู้อ่ะนิสัยมันดูซึนๆอ่ะไม่รู้แต่ว่าเท่ดีนะแบบโมเดลคือแบบดูดีครับ
ผมให้ 11ครับมันจะได้กลายเป็น10
แบบการไล่
10ขึ้นข้างบนได้ครับใครที่ชอบเล่น Genshin Impact Honkai Star Rail เนี่ยต้องรู้จักแอป UgPhone ไว้เลยนะครับเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าเกมค่ายนี้ทั้งใหญ่อัปเดตทีนึงพื้นที่ก็เต็มเครื่องอืดนะครับเปิดเกมก็โหลดนานๆหรือบางทีออกไปข้างนอกนะครับแต่อยากเข้าเกมมาเคลียร์เรซินมาฟาร์ม quest ต่างๆเนี่ยแต่เครื่องก็ไม่แรงนะครับแบตก็เสื่อมเครื่องก็ร้อนเนาะมันก็จะลำบากกันนิดนึงแต่ว่า UgPhone เนี่ยคือมือถือเสมือนบนคลาวด์นะครับที่ทำให้คนเล่นเกมค่ายนี้ได้อย่างสบายใจทุกที่ทุกเวลานะครับแม้เครื่องจะไม่แรงราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยผมอยากเป็นเพื่อนนะครับลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่ 1 เท่าเท่านั้นเอง แต่สเปคเนี่ยมาสูงกว่านะครับเกือบเกือบ3เท่าเลยทีเดียว ตัว MVP เนี่ยจะแพงนิดนึงก็จริง แต่ว่าใช้ดีแล้วก็ลื่นไหลสบายกว่าเยอะเลยนะครับใครที่กำลังสนใจ UgPhone อยู่เนี่ยสามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับ น้องฟุรุซังนะครับน่ารักตัวนี้นะครับผมให้8นะน้องน่ารักอะชอบตาน้องอันนี้อันดับที่1ที่ผมชอบมากๆ
รุ่นพี่ฟารุซันผมให้10คะแนนครับผมชอบโมเดล
โอ้ย โอเคโอเคนี่เห็นด้วยอยู่
ผมชอบสาววัยรุ่น เอ้ยเดี๋ยวถ้าเขามา
อันนี้น่าจะเป็นตัวละครผัวของคุณผมเข้าใจนะพี่แต้มเนี่ย
ใช่ครับตัวนี้ผมให้10เหมือนกันครับคือทั้งเท่ด้วยทั้งเก่งด้วยแล้วแบกผมโคตรนานแบกตั้งแต่ยุคซูเมรุจนจบ
ไม่ได้สนใจหน้าตาเซ damage ครับเพื่อนกู
เฮ้ยแต่มันเก่งจริงนะครับตัวละครนั้นเก่งใช่หล่อด้วยเก่งด้วยเท่ด้วย
มันหล่อด้วยจริงๆ คนอะไรจะ perfect ขนาดนี้ น้องกระต่ายเหยาๆนะครับผมก็น่ารักดีนะผมให้ที่7
ผมให้8ครับผมชอบโมเดล
ผมชอบกระต่ายตรงเนี้ยส่วนตัวแมวช็อกโกแลตผมให้ที่ประมาณ7นะครับ6
ดี
7ประมาณนั้นไม่ได้ตรงไทยขนาดนั้นนะแต่ว่าน้องเป็นคนที่เล็กเก๋แล้วกันนะครับก็เป็นคนที่ค่อนข้างดุเดือดดีนะ
อืถ้าเป็นเดย่าผมให้สัก6แล้วกันครับผมรู้สึกว่ายังไม่ตรง type ผมครับผมเห็นยังไม่ว้าวนะครับ
ต่อไปเป็นน้องคุกกี้นะครับมิกะไม่ค่อยมีบทบาท detail เท่าไหร่มั้งแต่ว่าคนก็ชอบเยอะนะแต่ส่วนตัวผมให้6
ผมให้7แล้วกันผมรู้สึกว่าตัวละครก็ดีครับแต่ว่าอย่างที่เกียร์บอกครับคือในเนื้อเรื่องออกมาน้อยมากจนเราไม่ได้แบบซึมซับอะไรน้องอะ
ไม่ทันได้ซึมซับมากอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจว่าความ4ดาวเนาะมาเติมเต็มบางส่วนอะไรเงี้ย ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero คุณอยู่เนี่ยก็ต้องที่ ACK Game Top Up อยู่แล้วนะครับ ซึ่งทาง ACK มีทั้งแพ็ครายเดือน แพ็คเล็กแพ็คใหญ่ Battle Pass ต่างๆ มีเพียบไปหมดเลยนะครับ ราคาถูกมากๆถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100%ดังนั้นรอช้าอยู่ใหญ่ใครสนใจอยากใช้บริการ ลิงก์อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับ และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมด้วย คุณพี่ไปซิ่วนะครับหมอไปของเรานะครับเป็นไงนะครับความขี้แอ๊กนะครับผมให้เลยนะครับหล่อใจดีนะครับแต่ว่าอีงูที่คอเนี่ยปากแซบมากนะครับผมให้9แล้วกันพี่ไปเลยครับ
เหมือนกันครับผมให้9คะแนนครับผมรู้สึกว่าผมชอบแบบเท่ว่ะมันเป็นผู้ชายโมเดลตัวสูงแล้วก็ผมสีเขียวอะไรเงี้ยมันเท่ดีแต่ว่ามันก็มีแบบเหมือนมีความลับอะไรที่ยังไม่ได้บอกเราครับ
ดูดิ
แม้แต่เขาเป็นคนดีนะนั่นแหละ
เป็นคนดีเป็นคนดีคาเวครับเป็นผู้ชายที่สวยขนาดนี้นะครับคนที่สวยขนาดนี้เป็นของพี่แต้มนะต้องบอกแบบนี้ สวยขนาดนี้เป็นของพี่แต้มนะ8 9
ผมให้9เหมือนกันครับแบบเขาอยู่บ้านเดียวกันด้วยนะ
อุ้ยคุณอย่ามาจิ้นกันตรงนี้นะ
มันหล่อดีครับ
มันฮอปเนาะมันสวยอ่ะมันจิกตาใส่อ่ะ
ผมชอบนิสัยคาเวมากคือมันเป็นนิสัยแบบว่าแบบ คือมันเป็นคนซื่ออะครับคือคาเวมันเป็นคนซื่ออะแล้วแบบมันมาอยู่ในเมืองเหลี่ยมๆแบบซูเมรุอะ
<laughs>
มันเป็นคนที่มันเก่งนะแต่มันซื่ออะครับโดนหลอกง่ายนะ
น้องแมวกล่องอันนี้น่ารักแฟนเก่าผมคอมกันน่ารักครับติด
ตัวนี้ผมให้10ครับผมชอบมาก
แค่นั้นแหละจบวันนี้กูยึดด้วยอะไรวะยึดด้วยของคนเก่าอ่ะอันนี้
ตัว skin
ลินนี่ครับลินนี่ลินนี่ลินนี่บ้านนั้นแสนอบอุ่นนะครับอบอุ่นไหม
เย้ คนเราเดินทางมาถึงเมืองนี้อาจจะ bias นะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบแบบแฟชั่นอะไรเงี้ย
ก็เป็นอะไรนะนักมายากลเลยงี้ป่ะที่เขาเรียกกันส่วนตัวว่าก็หล่อดีนะก็น่ารักดีแต่ว่าไม่ได้ตรงขนาดนั้นผมให้7
ใช่ครับ ครับถ้าเอา design character อย่างเดียวผมให้9คะแนนครับคือชุดฟองเทนนะครับเป็นชุดที่จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะทุกตัวจะมีหมวกจะมีเครื่องประดับนู่นนี่เยอะมากมายครับเป็นเมืองผู้ดี เจอเปล่าผู้ดีเมืองฟองเทน
น้องเขาเนาะเป็นไงบ้างน้องเขาเป็นตัว4ดาวนะแต่พี่เขาเป็นตัว5ดาวเนาะแต่น้องเขาก็รายละเอียดไม่ได้ลดทอนไปเลยนะผมมองว่าก็ยังดีนะครับผมให้ที่ประมาณ7-8นะประมาณนั้นโบใหญ่มาก
ผมให้9เลยครับ
อุ้ย
ผมไม่รู้จะติอะไรว่ะคือลินเน็ตอ่ะเป็นตัวสีดาวที่ผมไม่รู้จะติตรงไหนอะครับคือชุดก็ดูดีหุ่นคงหุ่นเพียวนิสัยก็น่ารักโคตรน่ารักผมให้9ครับ
มีหางด้วย
ใช่
มันไม่ควรจะเป็นหนุ่มน้อยอ่ะฟมิเนตอ่ะกูโดนหลอกไอ้เหี้ยกูให้9
ผมให้7ละกันตัวนี้ผมยังไม่ได้ตรงไทยแบบเด็ก
มันน่ารักนะ
ก็เป็นก็น่ารักครับแต่ผมให้7 ละกัน
ผู้หญิงชัดๆเนี่ยดูไงผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชายยังไงก็ผู้ชาย
ผู้หญิงเกมมันเขียนผิด
เขาเป็นแบบเด็กแฟชั่นเนี่ย
อุ้ยคนนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
เอาตรงคือคนเนี้ยไอ้เหี้ยคือไม่รู้จะติอะไรครับ
มันมีอะไรให้เตี่ย detail เขาอะยกเว้นคำว่าเยอะเกินไปอะ
ผมให้ 10 คือมันโคตรลงตัวเลยรายละเอียดชุดคือดีมากคือชุดนิวเลตคือแน่นมาก
มันผู้ดีเกินว่ะกูไม่กล้าคอสเลยตัวเนี้ย
คือแบบโคตรผู้ดีอะครับจริง10ครับ
10แหละมันยอมรับยากจริงต่อให้ไม่ใช่ main แต่มันดีจริงๆอ่ะริสลี่นะครับตุดแน่นมากนะครับอันนี้ให้12นะครับ
ตัวนี้ผมให้10เหมือนกันนะครับผมโคตรชอบเหี้ยแบบคือแบบดีไซน์คือดีมากครับทั้งชุดทั้งมีอะไรนะมีกุญแจมือตรงด้านข้างใช่ไหมครับ
ตลอดจริงนะพี่ลิลลี่เนี่ย เนี่ ยกุญแจมือ
ไม่โคตรเท่อะ
ก็ไว้ตรงนี้เลยต่อไปนะครับตัวนี้2นะครับพอแล้วนะครับไม่ชอบมันไส้นะครับ
โอ้ผมให้20ครับ
เวอร์มาก
คือฟูริน่าคือทุกอย่างที่มันควรจะลงตัวมันมาอยู่ในตัวละครนี้ครับ
กูดู คนดูไม่ต้องคิดอะไรมากนะดูรูปไอคอนซ้ายมือเนี่ยที่รูป Discord มันอะ
ทั้งเนื้อเรื่องก็ดีทั้ง gameplay โคตรเก่งโมเดลก็ดีครับคุณดูรายแค่รายละเอียดหมวกนะหมวกมีความแบบเป็นองค์ราชินีแห่งของผืนน้ำนะครับชุดด้านหลังมีความโอ้โหมีความพลิ้วไหวสะบัดครับแถมฟูริน่าเนี่ยเป็นตัวที่มีหนึ่งร่างไม่มีสองฟอร์มด้วยเนี่ยเวลาคุณเบื่อร่างขาวคุณก็ไปดูร่างดำอะไรเงี้ยครับ
กูให้มึงอวยเลยตอนนี้พูดอะไรก็พูดอะ ครับ
ดูดีรายละเอียดตาก็ดูดีครับ
อันนี้จดมาปะเนี่ย
ไม่ได้จดไม่ได้จดก็ดูแล้วก็พูดพูดพูด
อ๋อ โอเค ผมไม่มีอะไรไปเถียงเขาหรอกนะมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ
ผมขอให้อยู่หน้าเวนติได้ไหม
อ่ะให้ก็ได้แต่มึงก็ต้องเอาผัวกูไว้ข้างๆด้วยนะ
ได้